สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมกับเป็นประจำหรือว่าอัดท่านทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนอง Channel จานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องสองร้อยยี่สิบหกกับวันนี้ผมสรายุทธสุตติวงศ์
ค่ะ แล้วก็ดิฉันวรรณาสุวัฒนะเมธากุลค่ะ
รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมกับทางช่องระนอง Channel จานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องสองร้อยยี่สิบหกซึ่งท่านสามารถติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตีแปดหัวเช้าถึงตีเก้าสองทุ่มถึงสามทุ่มครับ
ออกอากาศซ้ำนะคะ รับชมได้ในช่วงของบ่ายสองถึงบ่ายสามแล้วก็ตีสองถึงตีสามค่ะ
และก็ในวันอาทิตย์ครับเรามาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวระนองพี่น้องชาวระนองแต่อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
นะอยู่ทั่วทุกแห่งมุมใดของโลกก็ตามแต่ที่มีการชม ไอ พี เอ็ม ก็สามารถติดตามรับชมกันได้กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านทางช่องระนอง Channel จากส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องสองร้อยยี่สิบหก tv ของชาวระนองนะครับนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆจะเป็นเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคมการศึกษาศาสนาศิลปะวัฒนธรรมสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับตามภารกิจตามข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นใน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แต่ละวันนะครับมาถึงเรื่องราวข่าวคราวแรกกับเป็นเรื่องของเทศบาลเมืองระนองเขาจัดเวทีประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะความต้องการของทุกภาคส่วนในการจะทำแผนพัฒนาสามปีและก็หกปีของเทศบาลเมืองระนองนะครับเทศบาลเมืองระนองกับจัดสัมมนาประชาคมเพื่อที่จะจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองระนองตามแผนนโยบายของเทศบาลเมืองระนองแล้วก็รวมกันแสดงความคิดเห็นห้าแนวทางในการทำแผนพัฒนาโดยเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมาที่โรงแรมระนองการ์เด้นครับได้มีการเปิดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการหรือว่าเวทีประชาคมเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับโดยมีนายสมชายคามสมุทรนายกเทศมนตรีเมืองระนองเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนองและก็ตัวแทนประชาชนในเขตเทศบาลเมืองระนององค์กรภาครัฐเอกชนจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ครับ นายสมชายข้ามสมุทรนายกเทศมนตรีเมืองระนองก็กล่าวว่าการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเวทีประชาคมเมืองมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะของภาคประชาชนภาครัฐและก็ภาคเอกชนครับเพื่อระดมความคิดแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นและก็รับทราบปัญหาความต้องการของทุกภาคส่วนและก็นำข้อสรุปที่ได้จากการประชุมสัมมนาไปใช้ประโยชน์ในการทบทวนและก็จัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลเมืองระนองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับหรือว่าหกปีและก็แผนพัฒนาเทศบาลเมืองระนองสามปีปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับให้สามารถแก้ไขปัญหาและก็ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นายกเทศมนตรีเมืองระนองกล่าวต่อว่าปีที่ผ่านมากับเทศบาลเมืองระนองได้นำข้อสรุปที่ได้จากการทำเวทีประชาคมแบบนี้แหละไปใช้ในการจัดทำโครงการต่างๆถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากโครงการตามนโยบายของรัฐบาลครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสมชายข้ามสมุทรนายกเทศมนตรีเมืองระนองครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ ทำประชาคมเพื่อ นำแผนพัฒนาสามปีนะครับนำไป บริหารแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นนะครับวันนี้ก็จะเชิญพี่น้องประชาชน หลายภาคส่วนนะครับ ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน ทั้งประธานชุมชน อสม อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน แล้วก็ท่านสมาชิกสภาเทศบาลสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็ข้าราชการหน่วยงานแล้ว แล้วก็ทางพระพุทธศาสนาเจ้าคณะจังหวัดระนองท่านก็มาด้วยวันนี้นะครับมาร่วมกันระดม ความคิดว่าเราจะพัฒนาเทศบาลเมืองระนองในกรอบยุทธศาสตร์ในการพัฒนานั้นจะพัฒนาเพื่อต้องการสนองความต้องการพี่น้องประชาชน ให้พี่น้องประชาชนคิดว่าท่านต้องการอะไรนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบใหม่ที่ต้องการพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองระนองมีส่วนร่วมในในการจัดการนะครับ เพราะงั้นวันนี้ก็พี่น้องประชาชนมาหลายภาคส่วนก็มาร่วมกันระดมคิดกัน ทำประชาคมคิดกันว่าสิ่งไหนที่จะทำความต้องการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นที่ ที่ตรงจุดที่พี่น้องประชาชนต้องการ และก็นำให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองระนอง นำไปปฏิบัติตามแผนแล้วก็นำไป บริหารจัดการและมีการตรวจสอบติดตามประเมินผลว่าตัวชี้วัดที่พี่น้องประชาชนนำเสนอนั้นผู้บริหารเทศบาลเมืองระนองได้นำไปพัฒนาให้ตรงกับทางเจ็ดด้านการที่ทางนายกเทศมนตรีเมืองระนองหรือผู้บริหารได้เสนอต่อสภาทั้งหมดทั้งเจ็ดด้านนะครับวันนี้ครับ
จากนั้นในที่ประชุมก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่มเพื่อแสดงความคิดเห็นและก็ความต้องการและก็นำเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เทศบาลเมืองระนองได้นำแนวทางไปจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองระนองแล้วก็จะทำโครงการต่างๆต่อไปนะครับนั่นคือเรื่องของการจัดเวทีประชาคมสัมมนานะครับโดยทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะให้ทางเทศบาลเมืองระนองนำความคิดเห็นข้อเสนอแนะเรื่อยๆต่างๆนะครับไปจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองระนองหกปีสามปี
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะนะครับซึ่งครั้งๆเมื่อก่อนถ้าสมัยก่อนๆนี้เขาไม่ได้เขามีฟังความคิดเห็นใคร
ทำเองเลย
นะครับส่วนมากทำเอง
อ๋อค่ะ
ภาครัฐจะให้ประชาชนทำทำทำลงไป
ทำโดยที่ไม่รู้ถึงความต้องการ
ทำที่โดยไม่รู้ว่าพี่น้องประชาชนเขามีความต้องการหรือไม่ต้องการแบบนั้นหรือไม่
ว่าต้องการแบบไรอืมค่ะ ค่ะ
นะครับบางครั้งบางคราวละลายโครงการที่สมัยก่อนป่านนี้ทิ้งรางไปเร็ว
อืม
นะครับพอเห็นป้ายโครงการนี้ขึ้นราง
มีแต่ป้ายอย่างเดียว
อ่ามีแต่ป้ายมั่งมีแต่โครงสร้างบางที่หนาวหนาวเชี่ยเชี่ยก็ทิ้งไว้แบบนั้นแหละ
แล้วถ้าโครงการไม่ได้ทำในเงินไปไหน
เงินก็อยู่ในเป้านั่นแหละเงินก็ประมาณนี้จะไปไหนเราแต่ถ้าไม่ได้ทำนี่เงินก็ประมาณก็ตกอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ
เอา ไม่ใช่ส่งคืนเหรอ
ต้องส่งคืนพอส่งคืนเสร็จแล้วมันก็แปลกอยู่เหมือนกันนั่นกับปีนี้เขาบอกงบประมาณที่เขาจัดไว้ให้เร็วถ้าทางรัฐจัดให้ถ้าเราใช้ไม่หมดเราส่งคืนปีหน้าเขาไม่ให้เร็ว
อ๋อค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยใช้กันใช้หมดนะครับสังเกตเห็นได้ว่าพอจะสิ้นปีงบประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวโครงการนั้นโครงการนี้พุทธกันเต็มไปหมดนะครับบางครั้งบางเจ้าก็ไม่ได้ประโยชน์เลย
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าจำเป็นที่ต้องใช้งบประมาณ
ค่ะ
ถ้าว่าไม่ใช้งบประมาณในหมดปีหน้าตู้ตัด
อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้
นั่น แทนที่ว่าเออแทนที่ว่าจะได้ประหยัดโอ้โครงการนี้เขาใช้ไม่หมดหน้าปีหน้าคนไรที่โครงการนี้เขาจำเป็นให้เพิ่มไป
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ มันก็เป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันรัฐบาลไทย
อืมค่ะ
นะครับ
ก็เอาเป็นว่าถ้าได้งบประมาณก็ใช้ให้ได้เกิดประโยชน์ที่สุดอ่า
อ่า ใช้ได้เกิดประโยชน์ที่สุดและก็สิ่งสำคัญไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่โครงการอะไรก็ตามแต่ต้องถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยว่ามีความต้องการหรือไม่เมื่อบางครั้งบางคราวนะครับก็มีน้นเรียบร้อยเรียบรีได้แล้วนะครับก็เอางบประมาณทำน้นเข้าไปให้เขาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับนั่นแต่ที่ว่าจะไปสร้างบ่อน้ำสร้างอะไรแบบนี้จะมาทางที่เก็บกักน้ำว่ากันไป
ค่ะ
นะครับนั่นคือสมมุตินะครับแต่จริงๆแล้วเป็นแบบนั้นแหละ
สมมุติ เอาตกลงสมมุติหรือจริงก็ไม่รู้
นะครับ นะ ไม่มีทางจริงมีทางสมมุติและชีวิตคนเราปนเปกันไปนะครับมาถึงเรื่องของจังหวัดระนองเขาจัดประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อหาแนวทางในการดำเนินการและก็ติดตามความคืบหน้าของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับซึ่งบางโครงการก็สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีบางโครงการก็ติดปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายแล้วก็ต้องมีการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการกันครับติดตามจากนองวันหน้าครับ
อ๋อปนปนกันปนปนกันไปนะ ค่ะ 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 ก็จะประชุมกันเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมพลับพลึงทานศูนย์ราชการจังหวัดระนองค่ะ
อืม
คณะกรรมการบริหารโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็ร่วมประชุมเพื่อติดตามผลของการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีวาทีร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้นะคะ โดยในครั้งนี้ก็มีการประชุมในเรื่องของผลการตรวจข้อมูลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้ดำเนินการในพื้นที่จังหวัดระนองแล้วก็แจกแจงงบประมาณรายจ่ายล่วงหน้าระยะปานกลางปีงบประมาณ
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยในโครงการนี้ในจังหวัดระนองก็มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหมด สิบสี่ โครงการ แล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมประมาณ
ครับ
ห้าสิบ คนค่ะ ว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศผู้ว่าราชการจังหวัดระนองค่ะได้บอกว่าทางจังหวัดระนองก็ได้ตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของจังหวัดระนองโดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายแต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีบางโครงการที่ประสบปัญหาอุปสรรคแล้วก็ข้อจำกัดในการดำเนินการที่ทำให้ไม่สามารถดำเนินได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะตลอดจนโครงการที่ได้รับผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็จะมีการขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไปเพื่อให้เกิดประโยชน์คุ้มค่ากับประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุดโดยทางจังหวัดระนองก็มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ครับ ใช่ อืม ไม่แล้วเสร็จอืม ครับ ครับ
สิบสี่ โครงการนะคะอย่างเช่นโครงการก่อสร้างฝ้ายคลองหิน
ครับของอินเพิ่ม
ซึ่งอของหินเพิงซึ่งมีมูลค่าในการก่อสร้างถึงกว่า สามสิบ ล้านบาท
ครับ
โครงการซ่อมแซมส่งน้ำทรายใยอาคารอัดน้ำโปงรวยตำบลปากจันอำเภอกระบุรีอันนี้มีงบประมาณสองล้านสองแสน
ถอส่งน้ำครับ ส่งลาน
โครงการซ่อมแซมท่อส่งน้ำทรายซอยฝายคลองรังแตนอันนี้งบประมาณห้าล้าน
ครับ ไฟของหลังเต้นห้าลาน
แปดแสนเก้าพันบาท
ครับ
ซึ่งโครงการเหล่านี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการให้แล้วเสร็จนะคะทางจังหวัดระนองก็เลยมีการเรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ อืมเกี่ยวข้อง
ในวันนี้เพื่อที่จะมาหาห้าแนวทางพร้อมทั้งศึกษาข้อมูลแล้วก็ดำเนินการต่อไปค่ะ
ครับ
ค่อนข้างจะ มีความสำคัญ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ เอ อี ซี โดยตรง เพราะว่ามี ช่องทางที่คือมีมีเขต อาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ในกลุ่มประเทศ เอ อี ซี แล้วก็มีทางเชื่อมโยง นะครับทางการคมนาคมต่างๆ ประการที่สามก็คือเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชิงสุขภาพ แล้วก็ประการที่สี่ก็คือเรื่องของการส่งเสริมการค้าผ่านแดน นะครับ ก็ได้ ให้มีการตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ งานทั้งสี่ด้านเนี่ยขึ้น นะฮะ ก็ในส่วน ด้านอื่นๆก็ได้มีเคยมีการประชุมกันไปแล้วผลักดันกันไปแล้ว สำหรับเรื่องโครงการพระดำริก็เพิ่งจะลงตัว นะฮะก็ เพิ่งจะได้มาประชุมกันเป็นครั้งแรก ก็ในการประชุมครั้งแรกก็คงจะเป็นการที่จะได้รวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับปัญหาข้อขัดข้องต่างๆแนวทางการดำเนินการต่างๆมาหลังจากนั้นก็คงจะ นะครับต้องผลักดันให้มีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรม นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะกราบเรียน ให้ที่ประชุมได้ทราบเอ๊ะทีนี้อย่างนี้เดี๋ยวถามหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนิดหนึ่งที่ เมื่อ ช่วง สองสามปีที่แล้วอ่ะ ที่นโยบายของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มีนโยบายที่จะให้ ส่งเสริมเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริสมัยที่ดอกเตอร์ธีรพงศ์เป็นปลัดกระทรวงเนี่ยได้แจ้งมาแล้วให้ทุกจังหวัดเนี่ยมีตั้งคณะกรรมการ ซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานจังหวัดเนี่ยไม่ไม่ทราบว่าตรงนั้นมีข้อมูลอะไรยังไงไหม ทราบเปล่า คือไม่ใช่คืออยากจะ โอ้เอามา ให้มันเป็นเป็นเรื่องเดียวกันซะ นะฮะคือส่วนหนึ่งเนี่ยตอนสมัยนั้นเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเขาสั่งให้สำนักงานจังหวัดดำเนินการ เนี่ยตอนนี้เนี่ยมาให้ปกครองจังหวัดดำเนินการเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าถ้ายังไงก็ลองดูถ้าลองมาดูกันในที่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าจะเอาไป รวมคือถ้าเกิดมันมีอยู่มันมันไอ้เรื่องตรงนั้นมันก็ยังมีโครงสร้างอยู่หรืออะไรยังไงเดี๋ยวอาจจะต้องรวมโครงสร้างไปให้มันเป็นโครงสร้างเดียวกันไปซะ นะฮะลองลองฝากดูซึ่งสมัยนั้นเนี่ย เขามีการให้ตั้งศูนย์ ปฏิบัติการหรือศูนย์อำนวยการเนี่ยโครงการพระราชดำริเนี่ยที่จังหวัด แล้วก็เสร็จแล้วก็ให้มีโครงการที่จะเอา เอาเอาเอา ข้าราชการเอาประชาชนเนี่ย ไปเรียนรู้ ไอ้โครงการพระราชดำริที่เอ่ออะไรเขาเรียกว่าเป็นอะไรศูนย์เรียนรู้ต่างๆเนี่ยอย่างกรณีของที่เราเนี่ยคงจะต้องไปที่คือเขาจะกำหนดเลยว่าจังหวัดไหนต้องไปศึกษาอะไรที่มันใกล้เคียงกับของตัวเองอ่ะ อย่างของเราเนี่ยจะต้องไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ ศูนย์พิกุลทอง ที่นราธิวาสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคืออะไรที่มันจะเอามาใช้ คือหมายความว่าต้องไปศึกษาที่ศูนย์เรียนรู้โครงการพระราชดำริ แล้วก็เอาสิ่งที่เป็นผลการศึกษาเนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้เกิดกับในพื้นที่ของตัวเอง นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยมันต้องมีโครงการนี้อย่างกรณีตอนนั้นผมเป็นรองผู้ว่าอยู่ผมก็ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบ ทางทางทางผมก็เอาทางเมืองกาญเนี่ยไปดูงานมาสองสามที่ ก็มาดูที่ไอ้โครงการ ไอ้ที่ห้วยทรายใต้ ไอ้ห้วยทรายใต้นี่ก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องการจัดการดิน นะครับขนาดดินเนี่ยเป็นหินเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเขายังจัดการเอามาปลูกเป็นต้นมงต้นไม้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่หุบกระพงที่อะไรต่ออะไรเนี่ยได้ กับอีกอันหนึ่งเนี่ยผมก็พาไปดูงานที่แหลมผักเบี้ยที่เพชรบุรีซึ่งไปดูตรงนั้นน่ะสิ่งที่ได้ประโยชน์ก็คือโครงการบำบัดน้ำเสีย นะครับ
ครับเพราะว่าบางโครงการอย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองท่านวาทีร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศวาและนะครับบางโครงการก็มีปัญหาอุปสรรคติดขัดต่างๆที่ไม่สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จนะครับแต่ว่าบางโครงการก็สามารถดำเนินการได้
ค่ะ อืม ได้
แล้วเสร็จแล้วก็สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็อาจจะนำไปดำเนินการในพื้นที่อื่นๆอีกต่อไป
ค่ะ อือฮึ
นะครับโดยเฉพาะโครงการพระราชดำริที่พระองค์ท่านนะครับส่งมีให้กับจังหวัดระนองบ้านเรานี่มีถึงสิบสี่
สิบสี่โครงการอืม
โครงการด้วยกัน นะครับเป็นโครงการส่วนมากเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องกับประชาชนโดยทางเพศผลประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทางเพศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
ฝ้ายทดน้ำ
อ่าฮะ
คลองส่งน้ำถอส่งน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นฝ้ายตามพระดำริก็ตามแต่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หลายภาคส่วนนะครับก็พยายามที่จะทำให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็ต้องเป็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ของถูกไฟ
ทุกภาคส่วน
ขายค่ะ
นะครับโดยเฉพาะภาคประชาชนนะครับสิ่งที่สำคัญถ้าทำแล้วเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนก็สมควรจะทำแต่ว่าสิ่งไหนทำแล้วมีปัญหามีผลกระทบ
ไม่เกิดประโยชน์ อืม
นะครับก็ต้องมาสำรวจตรวจตรากันให้เรียบร้อย
อืมใช่
นะครับคิดกันสักนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าพอเราได้ก็บอกว่าทำให้เสร็จทำให้เสร็จนะเมื่อกับที่ผมบอกแล้วว่าโครงการต่างๆบางครั้งบางคราวก็ต้องดูในพื้นที่ว่าเหมาะสมกับพื้นที่หรือไม่นะครับไม่ใช่ว่ามีพอมีงบประมาณอะไรจะทำได้ก็ทำ
อืม ใช่ค่ะ อืม
นะครับบางครั้งบางคราวสิ่งที่ชาวบ้านก็ต้องการก็ไม่ทำให้แต่สิ่งที่ชาวบ้านก็ไม่เอากลับหยัดเอาหยัดเอาเข้าไปให้
ค่ะ เพราะฉะนั้น
นะครับมันก็ไม่ได้ประโยชน์เลย
ต้องบอกว่าการประชุมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะอย่างน้อยก็ได้
ถูกต้อง นะครับก็มีการประชุมพูดคุยกันอ่า
มีความคิดเห็นนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็พูดคุยกันเพื่อที่จะให้การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ทุกโครงการ
ครับ ครับเสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดีนะครับสำเร็จตามที่พระองค์ท่านได้มีพระดำริในการช่วยเหลือพี่น้องประสบนิกรประชาชนชาวไทยทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะ
มาถึงเรื่องของความคืบหน้าในการก่อสร้างพระมหาเจดีย์มณีชัยมงคล
ค่ะ
หันหลังจากตีแต่ว่า คุณผลเพลงปากตายเอกชัยซี่วิชัย
สี่วิชัย
นะครับได้มีโอกาสไปที่วัดป่าชัยมงคลไปร่วมทำบุญทำกุศลกับนุ่มธรรมรัตน์คุณมันธนาปัจโจนเจริญวิภาเจตฐานพอสถานีของเราแล้วก็อีกหลายฐานนะครับที่ได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลในการติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างพระมหาเจดีย์มณีชัยมงคลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวน้องวันหน้าพาท่านผู้ชมไปติดตามมันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยผู้สื่อข่าวระนอง channel ของเรานะคะก็ได้ลงพื้นที่ที่วัดป่าชัยมงคลเพื่อที่จะติดตามความก้าวหน้าในการก่อสร้างพระมหาเจดีย์ชัยมงคลซึ่งก็ได้มีการวางมหาศิลามงคลไปแล้วเมื่อวันที่
ครับ ครับ
สิบเจ็ด มีนาคม
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมา
ถ่ายทอดสดทางช่องระนองแชนแนลด้วย
อ่าวันนั้นเขามีการวางมหาศิลามงคลไปเรียบร้อยคนมามาก
นะครับ อืม ยี่สิบห้าตัน
อืมคนก็เยอะ
ครับ
นะคะโดยพระครูภาวนาชัยมงคลเจ้าอาวาสวัดป่าชัยมงคลค่ะก็ได้เปิดเผยว่าในขณะนี้ทางคณะกรรมการก็ได้มีมติร่วมกันให้ดำเนินการปรับปรุงถนนเพื่อที่จะให้รถเนี่ยสามารถขนส่งวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างต่างๆขึ้นไปบนยอดเขาได้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะดำเนินการในการก่อสร้างพระมหาเจดีย์มณีชัยมงคลต่อไปไปรับฟังท่านพระครูภาวนาชัยมงคลค่ะ
ครับ อืม ครับ
ได้มีโอกาสเข้ามากราบเยี่ยม พระอาจารย์นะคะเพื่อจะมาเรียนสอบถามถึงความคืบหน้าในการก่อสร้างพระมหาเจดีย์มณีชัยมงคลนะคะว่าตอนนี้ มีขั้นตอนไปถึงขั้นไหนบ้างแล้วคะ
ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย หลังจากที่ วัดป่าชัยมงคลพร้อมคณะศรัทธาญาติโยมที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา โดยเฉพาะการสร้างพระมหาเจดีย์มณีชัยมงคลที่วัดป่าชัยมงคล เราได้วางศิลามหามงคลไปแล้วในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และขณะนี้ก็กำลัง ออกแบบเซอร์เวย์เรื่องของถนน เพราะว่าการจะขนวัสดุ ขึ้นไปก่อสร้าง แต่ถ้าหากว่าถนนซึ่งณปัจจุบันนี้ยังไม่เรียบร้อยแต่ก็ พอที่จะให้รถที่มีกำลังสามารถขึ้นได้ ฉะนั้นในช่วงนี้ก็ใกล้หน้าฝน แล้วก็ทางคณะกรรมการก็ มีมติว่าอยากจะทำถนนให้การสัญจรหรือการขนวัสดุขึ้นไปซึ่งจะก่อสร้างพระมหาเจดีย์นี้ให้สะดวกซะก่อน และช่วงนี้ก็กำลัง ดำเนินการอยู่
ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เห็นมีหลายท่านเลยค่ะมาร่วมทำบุญกัน วันนี้ก็ทราบข่าวว่าคุณเอกชัยศรีวิชัยนักร้องชื่อดังได้ เมื่อวันก่อนมาเปิดการแสดงคอนเสิร์ตที่ระนองได้มาร่วมนมัสการ พระครูด้วย
ก็วันนี้ก็คุณเอกชัยพร้อมทีมงานก็ทราบข่าว จากคุณหนุ่มธรรมรัตน์
ค่ะ
นะก็ได้ มีความสนใจที่จะร่วมเป็นสะพานบุญในการสร้างพระมหาเจดีย์ในครั้งนี้ ก็ได้นัดหมาย เข้ามากราบและก็ขึ้นไปชม สถานที่พร้อมทั้งไป กราบอธิษฐานจิตหลวงพ่อศิลามหามงคลที่เรา วางเป็นศิลามงคลล่วงหน้าแล้ว ก็ได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาได้ภาวนาบอกว่า งานนี้จะทำด้วยความ เต็มใจและก็จะ สานต่อตั้งแต่ต้นจนถึงจบนี้ก็คือ เป็น คำอธิษฐานและความตั้งใจของคุณเอกชัยศรีวิชัยซึ่งได้มาพบเห็น สถานที่และก็ได้มาพบเห็น ทัศนียภาพที่มีความสวยงามแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์ ของชาติของศาสนา สืบต่อไปก็โดยเฉพาะของชาวระนองในการนี้คุณเอกชัยก็ได้ ให้สัมภาษณ์และก็ได้เชิญชวน ศรัทธามหาชน โดยเฉพาะชาวระนองขอให้ได้เป็น มีส่วนร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี ในการสร้างพระมหาเจดีย์ในครั้งนี้ด้วย
สำหรับพระมหาเจดีย์มณีชัยมงคลก็จะจัดสร้างบนยอดเขาด้านล่างวัดป่าชัยมงคลเป็นเจดีย์รูปทรงระฆัง
ครับ ระฆังคว่ำ
คว่ำแบ่งเป็นสี่ชั้นสูงจากพื้นถึงยอดเจดีย์เนี่ย
ครับ
ห้าสิบเมตรซึ่งก็มีความหมายก็คือว่าพระพุทธศาสนาในยุคพระสมณะโคดมจะดำรงอยู่ได้ถึง
ห้าสิบเมตร ครับ
ห้าพัน ปี
ห้าพันปี
หลังพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานแล้วก็เป็นยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะคะองค์เจดีย์มีเส้นผ้าศูนย์กลาง
ครับ ครับ
ยี่สิบเก้า เมตรระเบียง สามสิบห้า เมตรรายล้อมด้วยต้นโพแปดสิบต้น
อืม
บนช้างเผือกถือดอกบัว
ครับใบโพก็ใบละพัน
มีใบโพ ฮะ
ใบโพใบละพัน
ใบละพันรวมทั้งสิ้น แปดหมื่นสี่พัน ใบ
ครับอ่าใครที่ต้องการทำบุญใบโพติดต่อได้ที่วัดป่าชัยมงคล
นะ ใบละ หนึ่งพัน
ครับ
กรอบต้นโพเป็นพญานาคเจ็ดเสี้ยนมีห้องคาบดอกบัวภายในพุ่มโคนต้นมีพินสามไส้พญานาคเจ็ดเสี้ยนก็คือพญามุจรินนาคราชห้องคือปัญญายานส่วนพินสามไส้ก็คือมัดเอ่อมัชชิมาปฏิปทาหรือว่าทางซ้ายกลางนั่นเองอืม
ปฏิปทา ทางซ้ายกลาง นะครับก็พอสร้างออกมาแล้วแหล่ท้าแหล่ท้าน่าสวยงามนะใครไปใครมาเห็นแต่ไกลเลยโอ้พระมหาเจดีย์มานี่ใจมงคลว่าอยู่บนยอดเขานะครับก็รวมบุญรวมกุศลกันได้ใครที่ต้องการรวมบุญรวมกุศลในการก่อสร้างพระมหาเจดีย์มณีชัยมงคลก็ติดต่อกันได้ที่
ค่ะ พออยู่สูง ค่ะ ค่ะ
วัดป่าชัยมงคลบ้านโพนรังตำบลบางริน
อืม
อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ
ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงต่อไปครับ
ค่ะ
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า